ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มากับ Carano นะ ก็คลิปเนี้ยผมอัดหลังจากคลิปที่ผมอัดไว้ก่อนนะครั้งครั้งที่แล้วครับ คือที่ผมบ่นๆไปว่าเออไอเกมเนี้ยมันสุ่มห่วยแตกใช่ไหมล่ะ ผมก็อัดต่อแล้วสักพักก็ได้คลิปนี้มามาเลยนะ <laughs> ในคลิปที่แบบได้เร็วนะ ปกติก็จะสัก สี่ห้าวันถึงจะได้คลิปหนึ่งนะ Carano นะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบเป็นอาทิตย์เลยนะสำหรับ Carano นะ เพราะด้วยระบบสุ่มแล้วก็การที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเกมนี้นะ ก็สำหรับสำหรับแต้มนะครับ อาจจะมาเห็นว่าเออทำไมแต้มไปไปมามาคือผมมีหลาย ไอ ดี นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องงงนะว่าทำไมแต้มมันเอออันนี้ร้อยห้าสิบแล้ว อันนี้ร้อยหกสิบแล้วทำไมเออ และอย่างก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการถ่ายทำด้วยนะ บางครั้งผมอาจจะเอาคลิปนี้ลงก่อน บางครั้งผมก็อาจจะเอาคลิปนี้ลงก่อนนะ ก็ แล้วแต่อาจจะแล้วแต่อารมณ์ผมนะ ส่วนวิธีการเล่นของผมในเกมนี้อาจจะเป็นแบบเล่นให้แพ้ๆไปก่อน แล้วค่อยมาทดเวลาแบบบาดเจ็บนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ผมน่าจะเล่นเผ่าบีทนะ แต่ต้องดูก่อนว่าเป็นบีทบีทอะไรนะ ก็เรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าครับ <laughs> ก็ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ ผมก็ได้มีโอกาสไปกินร้านร้านหนึ่งนะ เป็นร้าน ร้านอาหารนะ ร้านอาหารแถวสมุทรสงครามนะครับ ร้าน ตืดตืดตืดซีฟู้ดนะ ผมไม่อยากบอกชื่อ เพราะว่า เป็นร้านที่ดาราเขาไปกินเยอะแล้วกัน แถวซีแถว สมุทรสาครนะครับ ปะทูอ่ะ ก็มีไม่กี่ร้านหรอก เอาไว้อะติดแอร์แล้วกัน เป็นร้านติดแอร์แล้วก็ อยู่ข้างๆโรงเรียนแล้วกันอ่ะ ผมพูดแค่นี้ร้านร้านดังหน่อย อ่าเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ ขึ้นต้นด้วยสระแอแล้วกัน โอเคครับ แค่นี้นะ ขึ้นต้นด้วยสระแอแล้วก็ตืดตืดตืดซีฟู้ด ก็ ร้านเนี้ย ผมเคยไปกิน ผมกินตลอดนะครับ ร้านเนี้ย แต่มีช่วงช่วงนี้แหละ ช่วงโควิดนี่แหละคือ ที่ไม่ค่อยได้ไปกินนะ ผมก็อาจจะไปไม่ตลอดหรอกก็ประมาณปีหนึ่งกินที หรือไม่ก็สองปีกินทีประมาณนี้ครับ แต่ก็ ถ้าผ่านก็อาจจะไปกินนะ และช่วงที่ผ่านมานะ ผมก็ได้มีโอกาสไปกินร้านนั้นนะ คือ สิ่งแรกเลยนะครับ ร้านนั้นอ่ะ ในวันแรกอ่ะ texture แรกที่ผมได้กินนะ คือร้านนี้อร่อยมาก จากใจเลยนะครับ คืออร่อยมากนะ วันเนี้ยด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างอ่ะ ผมก็เข้าใจแหละว่า เออ ของมันอาจจะฟิต อาจจะไม่ ไม่สดนะ อาจจะ frozen มานะ ก็โอเค คือหนึ่งเลยนะ หอย หอยแครงเขาอ่ะ มัน มัน frozen แน่นอนครับ โอเค ผมก็เข้าใจเขานะ คือมัน มันไม่สดอะครับ คงจะเข้าใจนะ ก็อย่างที่สองนะ รสชาติทั้งน้ำ คือเราไปกินอาหารทะเลนะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด หรือว่าซอสอะไรต่างๆ มันสำคัญมากนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยผมได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านเขาไปอ่ะ ผมยอมรับว่าไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยครับ คือผมทำเองอร่อยกว่าเยอะเลยนะ คือผมได้กลิ่นแบบ จะพูดยังไงอะ มะนาวปลอมอะ มะนาวจากขวดอะ <laughs> ที่เขาเอาซีฟู้ดมาให้ผมกินนะ ผมก็บอกตรงๆว่าครั้งนั้นผมก็ไม่ได้จิ้มซีฟู้ดเลยนะ พอเขาเสิร์ฟมาผมลองชิมซีฟู้ดเขาแล้วก็ เฮ้ย what the fuck ผมก็เออโอเค ผมก็พอเลยนะ ผมก็ไม่เอาแล้ว เพราะว่ามันไม่อร่อยครับ มันกลิ่นฝาดของมะนาวอ่ะ หลายๆคนคงเข้าใจครับว่ามะนาวปลอมมันเป็นยังไงนะ มะนาวจากขวดอะครับ โอเคนะ ก็อย่างที่สองนะครับ น้ำ อย่างแรกคือน้ำจิ้มนะ อย่างสองคือ เอ้ย อย่างแรกคือเรื่องหอยนะ อย่างที่สองคือ <laughs> ไม่ ไม่ใช่ขอโทษครับ อย่างแรกคือความ ความสด สดใหม่นะของ ingredient นะ หรือวัตถุดิบนะ หรือไม่ อย่างที่สองก็คือรสชาติของน้ำจิ้มนะ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ คือผมได้รอบนี้ผมสั่งสอง สอง เอ่อ ต้มยำสอง สองหม้อนะครับ เป็นยำอะไรสักอย่างสักหม้อหนึ่ง แล้วก็ปลาทู ปลาทูต้มมะนาวครับ อะไรนี่แหละ นึ่งมะนาวเนี่ย เออ นั่นแหละ คือผมกินไปแล้วแบบรู้สึก อันนี้ก็มะนาวปลอมเลยนะครับ คือเมนูเนี้ยผมว่านะ มันควรจะเป็น signature ของแม่กลองนะ เพราะว่าปลาทูอ่ะก็ต้องรู้แล้ว เออ ถามประเทศไทยคนไทยเนี่ย ปลาทูที่ไหนดีก็ต้องแม่กลองนะ แล้วแบบเอาไปนึ่ง นึ่งมะนาว นึ่งแบบทำรสชาติได้แบบรสชาติจะ drop ๆลงนะ ก็ไม่ค่อยประทับใจนะครับ บอกตรงๆนะ ถ้าใครผ่านไปกินก็อาจจะลองแวะแล้วก็มาติชมแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ เออว่าเขาปรับปรุงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมว่ามันรู้สึกว่ามัน drop ๆลงนะ แต่ในเรื่องของที่อร่อยก็มีนะครับ อย่างปลากระพงทอดนะ ข้าวปลากระพงทอดอ่ะ เขาทอดได้ดีมากครับ แล้วก็วัตถุดิบค่อนข้างสดพอสมควร แล้วก็ไม่แพง ผมมองว่าจานนี้ถือว่าโอเคผมรับได้นะ ก็กลับมาในเกมแล้วนะครับ คือในเกมเนี้ย ผมมองว่าผมอาจจะเล่นเป็นบีเซนนะ บีเซนคลิปผมยังไม่เคยอัดหรือเปล่านะ อาจจะยังไม่เคยลงนะบีเซนนะ รอดูต่อไปนะครับว่าผมจะเล่นอะไรนะ แต่สถานการณ์ตอนนี้ คือจากที่เรา ได้อยู่ในอันดับล่างๆนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอันดับบนแล้วนะ ถือว่า ดีดีเยี่ยมนะครับ ถือว่าดีเลย ยิ่งเราชนะติดต่อกันหรือเราแพ้ติดต่อกันนี่เราก็จะได้ตังค์มากขึ้นนะ เราชนะอีกแล้วนะ ก็ ผมคุยเรื่องโควิดบ้างแล้วกัน คือโควิดอ่ะ ผมก็เข้าใจว่าหลายๆภาครัฐอ่ะ เขาก็ อยากจะได้ ในส่วนของยาต้านโควิดนะ ผมจำชื่อยาไม่ได้นะ แต่ผมรู้ว่ามีสองตัวที่จะเข้าไทยนะ ตัวหนึ่งอ่ะคือเข้าไทยมาแล้วเว้ย มันสามารถกันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะ กำลังจะมานะ ไม่สิ กำลังจะมาที่บ้านผม โอเคนะ ก็ ตัวแรกกันได้ห้าสิบ ตัวสองกันได้เจ็ดสิบเปอร์นะ ก็ผมอยากจะให้แนะนำว่าถ้าโรงพยาบาลไหนเขาจัดทำ ก็ควรไปฉีดนะครับ คือ ถึงแม้ มันอาจจะไม่แบบ กันยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงแม้เราแบบเออ เราอาจจะแบบ มีอาการอยู่อยู่แล้ว หรือว่าเราไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย การไม่ครบร้อยหรือว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือการฉีดวัคซีนเนี้ย คือสิ่งที่แน่ๆเลยคือมันสามารถบรรเทาเราเราได้นะ จาก จากหนักกลายเป็นเบานะ ผมแนะนำให้ไปฉีดนะ มันอาจจะป้องกันตัวเองเราได้นะ คือที่บ้านผมเว้ย โรงพยาบาลรัฐอ่ะ อันนี้ผมไม่อยากจะแนะนำ เอ้ย ผมไม่อยากจะพูดนะ แต่ก็พูดสักหน่อยแล้วกัน คือสิ่งแรกเลยคือทุกโรงพยาบาลครับ พวกหมอพยาบาลเนี่ย เขาอาจจะฉีดกันแล้วนะ เพราะว่าเขาต้องดูแลคนไข้นะ อย่างไรก็ต้องฉีดนะ แต่ <laughs> รู้ไหมครับ คือ ที่โรงพยาบาลผมเนี่ย ใครได้ฉีดต่อจากหมอกับพยาบาล คือทหารกับตำรวจครับ และเหตุผลที่เขาได้ฉีดก็คืออะไรรู้ไหมครับ เขาหามาได้ครับ <laughs> ก็ ก็ถูกอ่ะ ก็เขาหามาได้ก็ถูกแล้วสิครับ ก็เพราะ เพราะเขา เขาใหญ่ไง <laughs> เขาเลยหามาได้ ซึ่ง คนอย่างเราก็ต้องรอต่อไปนะ แต่เขาไม่ได้ทอดทิ้งเราหรอกครับ อย่างไงก็ต้อง อย่างไงก็ต้องได้ฉีดกันแหละ แต่อาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าทหารตำรวจเขาฉีดอยู่ <laughs> ไม่ใช่ ต้องรอหน่อยครับ เพราะว่าความต้องการมันไม่พอ demand ไม่ตรงกับ supply ก็ต้องแบบนี้แหละครับ ตอนนี้วัตถุดิบเราก็ครบแล้วนะครับ ผมรอดูว่าขาดบีทนะ ขาดบีทหกนะ ก็เดี๋ยว ดูก่อนว่าจะได้อะไรนะ ตอนนี้ผมเล่นเหมือนเผ่าเดิมเลยนะ เผ่านี้ก็โหดนะครับ เป็นไม่ต้องเล่นมานะ เป็นหกบีท สอง carry เอ้ยสองเอลสองเซนเผ่านี้โหดนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะ ก็จริงๆอ่ะผมมีอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นคลิปคลิปโออิชินะ ผมอ่ะผมผมบอกผมบอกก่อนเลยว่าผมซื้อฝาโอชิมาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทได้หนึ่งร้อยโค้ดนะ ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะครับ คือบางบางคนเขาก็ขายแบบโค้ดละสามบาทโค้ดละสี่บาทอะไรแบบนี้เออ แต่โค้ดละที่ผมได้มาโค้ดละโค้ดละบาทนะ เป็นร้านที่ถูกมากนะครับ ได้มาจากในเฟซนะ ซึ่งถ้าถามว่าร้านไหนผมก็ขอไม่ตอบแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันหมดกิจกรรมแล้ว คือในส่วนหนึ่งอ่ะ ผมเติมตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ บวกลบนะ ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็อัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วครับ ผมเติมไปแล้วก็เปิดกล่องนะ คือในส่วนนี้ผมขอโทษด้วยนะครับ คือผมคิดว่าทาง ROV หรือว่าทางโออิชิเองอ่ะ เขาคงจะแบบไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้นะ คือแบบผมไปซื้อโค้ดเขา คือผมคิดว่านะ เขาตั้งใจจะให้เราไปซื้อโออิชิมาเองอ่ะ แล้วก็ไปกรอก ผมก็เลยคิดว่า เออ แบบนี้มันไม่อาจจะดูไม่เป็นธรรมสำหรับคนสำหรับตัวบริษัทเองนะ ผมก็เลยเลือกที่จะเลือกเลือกที่จะลงหลังหลังมันหมดกิจกรรมไปแล้วนะ คือในส่วนนี้ผมก็ถามว่ามันถูกไหม มันก็ไม่ได้ถูกหรอกครับ แต่มันผมมองว่าผมไม่เอาเปรียบเขามากกว่า เพราะเอาจริงๆนะ คนดูช่องผมมันก็ไม่ได้เยอะด้วย แล้วก็แบบไม่ไม่ได้เติมกันทุกคนแหละเนาะ แต่ผมไม่อยากเอาเปรียบเขาไงครับ เขาสร้างกิจกรรมมานะ ถึงแม้จะแบบมีหลายๆช่องนะ ที่แบบอาจจะเอออัดคลิปกันตั้งนานแล้ว แต่ผมอาจจะลงช้าหน่อย ถึงจะไม่ได้ยอดวิว แต่ผมสบายใจกว่านะ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นที่หนึ่งแล้วนะ เราได้เซนส์มาอีกอันหนึ่งนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ทีเนี้ยผมอาจจะเล่นเป็นในส่วนของคิสซี่แทนนะ แต่ผมต้องดูก่อนนะ เออ ตอนนี้เดี๋ยวนะ ถ้าสาม carry คิสซี่นะผมไม่ต้อง ผมอาจจะเล่นสี่ carry นะ ผมไม่เล่นคิสซี่นะ ผมเล่นสี่ carry ดีกว่า ไม่เคยเล่นด้วยสี่ carry แล้วก็เป็นม้านะ สี่ carry มันเล่นได้นะครับ แต่ถ้าแบบจุดอ่อนของมันอะจุดอ่อนของมันคือในเรื่องของการยืนนะ มันไม่มีตัวยืนให้เรา ถ้า ถ้าไม่มีตัวยืนให้เรา เราก็แบบเล่นยากนะ ถ้าเราไม่ได้ยิงอะนะ และในส่วนของบัฟ เอฟเฟกต์ของเผ่าเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะ แต่ก็ถ้าอยากจะลองเล่นก็ลองเล่นดู คลิปนี้ผมอาจจะเป็น หกปีแล้วก็สี่ carry นะ แล้วก็ สอง เซนหนึ่ง demon ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งนะ ก็ชิวๆไปเราเล่นเผ่า ค่อนข้างที่จะโกงด้วยนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลยนะคลิปนี้นะ คลิปนี้อัดนะ อัดไว้วันที่วันที่หนึ่งนะ เอ้ยวันที่สองดิ เออ ถ้าผมอาจจะหายไปสักพักหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ คือผม อัดคลิปไว้เป็นอาทิตย์อยู่แล้ว อัดดองไว้เป็นอาทิตย์อยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปนะ แต่ผมอะผมเองเนี่ยจะหายไป แต่คลิปอะไม่หายไปหรอก เพราะผมดองไว้นะ แล้วก็ตั้งเวลาไว้แล้ว เฮ้ยเราแพ้เหรอเนี่ยรอบเนี้ย แย่นะ ได้สองม้ามาแล้วนะ ก็ที่บอกคือผมจะหายไปแล้วก็จะทำจะทำไอ้โปรเจกต์อื่นๆนะ เอาไปลงโปรเจกต์อื่นๆนะ ในส่วน ROV ก็ประมาณนี้ครับ ผมเพิ่งอัด ตอนนี้ที่มีก็จะมีที่ยังไม่ลงนะครับ มีลูบู มีลูบู มีคลิปนี้ แล้วก็มีด้วง มีวันเดอร์ คือเยอะมากครับที่คลิปที่ผมยังไม่ลงนะ ไม่ต้องกลัวนะ มีวันเดอร์ มีโอเมน ประมาณนี้ครับ คือวันเดอร์ผมอัดไปแล้ว แต่คลิปเก่าคือผมเล่นเป็น เป็นขวานใช่ไหม คลิปนี้ผมจะเล่นเป็นสาย damage นะ คือวันเดอร์มันสามารถเล่นได้ทั้งสายยืนแล้วก็สาย damage ก็ในส่วนตัวผมมองว่าเก่งทั้งสองสายนะ แล้วแต่คนชอบนะ ผมก็รอบที่แล้วผมอัดเป็นสายขวานไปแล้วนะ รอบนี้ก็อัดเป็นโชลิเวอร์นะ อีกอย่างคลิปที่แล้วผมว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ด้วย คลิปนี้ดูดีกว่า ผมก็เลยเอามาลงเพิ่มนะ ออกของก็ต่างเจาะเกาะก็ต่างกัน damage ก็ต่างกัน ก็ลองรับชมนะครับ ตอนนี้เราได้เราทำ bug ได้แล้วนะ แต่เราต้อง
Magic pervades everything.
เราต้องรอ turn นะ เพราะว่าผมลงไม่ทัน ไม่น่าจะมีปัญหามั้งครับ ถึงเราจะแพ้ไปนะ แต่ก็ต้องเราจะแพ้คน คนที่หกหรือเปล่าใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ตัวเนี้ย เผ่าเนี้ยมันโหดอยู่แล้วครับ แล้วเรามีม้าด้วยนะ เรามีม้า เรามีเซนส์นะ ผมว่ายากครับ ยากที่จะแพ้นะ เอามาใส่ให้ยอนนะ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นโลกหรือว่าจะเล่นไอ้นี่นะ แต่ผมคิดว่าแวนน่าจะดูมีประโยชน์กว่า ผมก็เลยเอาแวน ตอนนี้เราก็จะเป็น ครบ combo แล้วนะครับเป็น หก บี เอส สี่ carry แล้วก็หนึ่งมานะ ประมาณนี้นะครับ combo ที่คิดไว้นะ คือในส่วนของเอฟเฟกของเผ่าเนี้ยคือมันจะ combo กับเผ่าเซนได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า ยิ่งตีอ่ะมันเอฟเฟกของเผ่าเซนก็ยิ่งได้นะ แล้วเอฟเฟกของ carry คือได้ตีเบิ้ลใช่ไหมครับ ทำให้เราเก็บ mana ได้ดีขึ้นนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ คือใครอยากจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาได้นะครับในคลิปนะ ผมจะทำให้นะ โหเขาเล่น เขาเล่นเอามาหลอดมามาอย่างนี้เลย ผมแย่นะ แต่ก็ไม่มีปัญหาสองตัว key หลักของผมตอนนี้คือสามตัวแล้วกัน ผมให้สามตัวแล้วกัน ม้ายอนแล้วก็เทลนะสามตัว key หลัก คือด้วยความที่ ตัวน่ารำคาญที่สุดอะผมมองว่าเป็นเทลนะ เพราะเทลมันมีทั้งในส่วนของเซนแล้วก็ในส่วนของ carry แล้วถ้า บีทตายก็ได้ buff อีกนะ
The universe unfolds around me.
แถมยังมี stun อีกนะ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะ หายไปเลยอะ ฝั่งเขาก็แรงฝั่งผมก็แรง ผมแรงกว่าก็ชนะไป อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตฮิตเล่น mage กันเยอะนะ ก็เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่ดีเหมือนกัน
The
จริงๆนี่ผมเอาไปอย่างนั้นนะ เอาไปแบบ กักตัวคนอื่นนะ เพราะว่า ผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่ครบหรอก คนเล่นเทลเยอะ ดูซิเราจะได้อะไร ผมว่านะ ถ้าจะเล่น carry จริงๆอ่ะ ผม ให้ combo แบบ ที่ผมเล่นอ่ะโอเคนะ สี่ carry นะ combo เนี้ยโอเค อีก combo หนึ่งอาจจะเป็น combo ในส่วนของ อาจจะเป็นในส่วนของ Demon Hunt แล้วก็ สาม Demon นะ ถ้าผมจะแนะนำนะ มี Demon Hunt กับสาม Demon แล้วก็ อาจจะเป็น อะไรมาให้ครบอีก combo หนึ่งก็ได้นะ เป็นเอลเป็นเซนก็ได้นะ แล้วผมจะแนะนำนะ
Needs a good gun.
มาดิ มาดิ ซอย ดู ดู carry ผม ดู carry ผม สังเกต carry ผม อย่าให้ได้ยิงเถอะ ดู ดูมันยิงดิ ก็ที่สองเราไม่เป็นปัญหานะ เราสู้ชนะเขาได้นะ ตอนนี้ผมค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าเงินเขาน้อยกว่าผมทั้งคู่เลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อาจจะให้ยอนนะ ดูก่อนนะ อาจจะให้ยอนแหละ อันนี้เอาไปให้ใคร ให้ใครก็ได้ ให้มั่วๆไปเลยไอ้คาถาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ผมว่านะ
Needs a
The universe unfolds around me.
Every good man needs a good gun.
ที่นี้เราเคยแพ้มาก่อนนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหา มาเขาแค่ไอ้นี่เอง มาแค่หนึ่งดาว ไม่น่าเป็นปัญหานะ โอเค เขาแพ้เรานะ ที่สองเทิร์นที่แล้วเขาเขาก็เขาก็แพ้เรานะ ผมว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหา ผมน่าจะชนะนะ หกบีท สี่แครี่ สองขวาน หนึ่งเดมอน สองเซนนะ ประมาณนั้นแหละ เผ่าที่ผมเล่นนะ เลื่อนไปครับ เผื่อเจออะไรนะ อาจจะขายแหวนทิ้งนะ อ่า ยังไงก็ไม่ครบอยู่แล้วครับ อีกตัวนั้น ผมว่าช่างมันเถอะ มาดูกันครับว่าเราจะชนะกันไหม โอ้ดู carry ดิ carry มันซอยยับยับเลย คือมันบวกในเผ่าของ carry เอง แล้วก็ในเผ่าของบีทเองเนี่ย มันก็เลยแบบซอยอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ดู damage น่าจะเกมเลยมั้งครับเนี่ย เลือดเขาน่าจะหมดนะเนี่ย ยี่สิบ ตัวผมเหลือเยอะขนาดเนี้ย ถึงถ้าเขาไม่เกม turn นี้ turn หน้าเขาก็เกมอยู่ดี ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อันนี้อาจจะออกตอนกลางกลางเดือนนะ ผมดองไว้เยอะ ขอบคุณครับ